สวัสดีครับทุกท่านครับมาดูการใช้งานง่ายๆนะครับ ของคีย์บอร์ด Alesis SA16 นะครับผม SA16 นะรายชื่อจังหวะก็จะตามนี้ครับผมเรามีรายชื่อจังหวะ ว่าหมายเลข 00 หมายเลข 00 one กับ zone one แสดงว่ามันจะมี main A กับ main B นะครับ main A จะอยู่ด้านซ้าย main B จะอยู่ด้านขวา เช่น 00 one อยู่ที่ main A พอมาที่ main B มันจะเป็น zone one นะครับผม นะครับอย่างเช่นหมายเลข 02 นะครับ main A จะเป็น slow พอมาที่ main B มันจะเป็น bolero นะครับผมเป็นส่วนจังหวะอื่นๆนะครับ มันจะมี begin 1 begin 2 offbeat A กับ B A นี่เป็นเล่นธรรมดานะไม่มีไรนะครับผมพอมาทาง B มันจะเป็นช่วงโซโล่เขาจะตีไรแทนแฉครับผมแทน hi-hat นะครับผมก็จะมีนะครับ เช่นท่านจะเปิดมาได้นะครับ เปิดเครื่องพอเปิดเครื่องเพิ่มนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บ โชว์ขึ้นมานะครับผมโชว์ขึ้นมาปุ๊บ นะครับทีนี้ในการเลือกจังหวะนะครับ เราจะกดคำว่า preset song song ก็คือเพลง เป็นไฟล์ MIDI นะครับพวก sound ต่างๆครับทีนี้เราจะเล่นเป็นจังหวะนะครับ เราจะต้องกด preset user นะครับ กดตัวนี้มันจะเป็นถ้า preset ก็คือ เป็นจังหวะในเครื่องถ้ากด user นะครับเป็นกด user มันจะเป็นจังหวะที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จังหวะที่เราสร้างขึ้นมานะครับผมนี่จะมีไหม23 user 23 ธรรมดาก็คือเป็นเสียงในเครื่องก็คือ 23 ID preset ถ้ามีคำว่า user ตามหลังแสดงว่าเป็นจังหวะที่เราสร้างขึ้นนะครับผมเราก็กดเครื่องหมายลบเครื่องหมายศรชี้ขึ้นศรชี้ลงนะเพื่อเปลี่ยนนะครับผมหรือกดที่หมายเลขก็ได้ครับผมถ้าเราจำหมายเลขได้เช่น ท่านจะเอาที่จังหวะ ท่านจะเล่นจังหวะสามช่าหมายเลข23หมายเลข23ท่านก็กดหมายเลข23นะครับผม กดหมายเลข23เลยก็ได้ครับผมก็จะมาเลยครับผม แต่ท่านมากดตัวนี้ มันจะอาจจะเช่นในขณะที่ท่านเล่นสามช่าอยู่ครับเล่นสามช่าอยู่ ทีนี้เล่นสามช่าเสร็จสามช่าก็คือ23ท่านต้องการไปจังหวะแทงโก้07นะจำไว้นะว่าแทงโก้07ท่านเล่น23ทีนี้ท่านจะไปจังหวะแทงโก้ท่านก็เปลี่ยนเป็น07นะครับเปลี่ยนเป็น07นะครับ07มา07ทีนี้ พอมาเสร็จแล้วก็ต้องทำจังหวะให้ช้าลงครับ พอเราเลือก 07 แล้วจังหวะก็ต้องทำให้ช้าลง เพราะว่ามันไม่เปลี่ยนจังหวะให้ครับผมตัวเนี้ยจังหวะมันจะเท่ากับจังหวะที่เราเล่นมา เพราะฉะนั้นตะลุงจังหวะมันอยู่ประมาณ 90ถึง100แล้วแต่เราว่าจะเอาเท่าไหร่ครับผมใช่ไหมนี่ ส่งกลองนะครับ การส่งกลองก็ ตอนนี้เราเล่นที่ main A นะผมจะเห็นว่าเราเล่นที่ main A จะเห็นว่าเราเล่น main A นะครับถ้าท่านกดไปที่ main B นะครับผมตัวนี้ main A นะครับผม ท่านดูนะครับ pattern A user pattern B user มันจะมี A กับ B ครับผม ทีนี้ถ้าท่านกด fill in ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ท่านเล่น A อยู่ ท่านต้องกด fill in ตัว fill in ก็จะขึ้น ทีนี้ fill in ตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดครั้งเดียวนะครับผม ถ้าเรากดปุ๊บ มันจะไปที่ B นะ A มันจะไป B B มันจะไป A เพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการอยู่ที่ A นะครับ ท่านเล่น A อยู่ ท่านต้องการอยู่ที่ A เหมือนเดิมไหมท่านกด fill in เสร็จ ท่านก็ต้องกลับมาที่ A เหมือนเดิม ถ้าท่านไม่กลับไป A เนี่ยครับ มันจะไป B ทันทีด้วยนะครับผม ตรงนี้นะครับกด fill in หน่อยนี้เล่น A นะครับผม ดูนะครับ ส่งกลอง ดูนะครับสังเกตนะ ส่งกลองครับ เห็นไหมมันจะไป B เห็นไหม กดส่งกลอง B จาก B มันจะไป A เพราะฉะนั้นท่านจะต้องกด ตัวนี้เล่น A ท่านต้องการอยู่ A A คือนะครับ ท่านกด fill in เสร็จท่านก็กลับไป A นะครับผมกด fill in แล้วกลับมาที่ A เห็นไหม มาที่ B คืนโอเคนะครับ เปลี่ยนจังหวะอื่นท่านก็เราดูจังหวะตัวนี้ครับผมจังหวะ2ไม้08นะครับท่านก็กด08นะครับผม08ดูนะครับ08 08นะครับผม จังหวะลำซิ่ง25จังหวะลำซิ่ง25ท่านก็กดเปลี่ยนเป็น25นะครับผมก็ปรับความเร็วครับผม120ก็ว่าไปครับผมปรับความเร็วนะครับนี่คือการเลือกจังหวะก็เล่นแบบนี้ครับผมบางทีการกดส่งกลองครับมันต้องกดย้ำ2ครั้งครับผม ตัวนี้นะครับมันจะใช้กระเดื่องใช้ pedal ได้นะครับผมใช้ pedal เดินหน้าถอยหลังได้แต่ต้องมี pedal 3ตัวครับผมใช้ได้ครับผมนะครับผมโอเคนะครับ อันนี้จะจัดส่งลูกค้าอยู่ที่จังหวัดอยู่ที่วังน้อยอยุธยาส่งมาลงจังหวะครับผมจัดส่งให้วันนี้ครับผม โอเคนะครับ รอรับสินค้าคืนหน้าบ้านนะครับ ผมขอบคุณครับ